เขาจะเรียกวิญญาณนะลองดูนะฮะเรียกได้ไหม
แหม บอกวิญญาณคุณมายืนตรงนี้ขอสักนัดเฉียวหู
อ่ะ
ฮะ เออเบอร์ซี่มาว่าความความเชื่อเชื่อมีเชื่อเบอร์ อ๋อเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ว่าความความเชื่อมีเชื่อมามามาเฮ้ยยับอ่ะโอ้ยซีนี่นี่ ซีแล้วก็หยุดเลย
โอ้ใจเย็นๆนะ
อ่าบอมมาไม่เสียมาสนุกแต่ปองเนี่ยปองปองปองใส่หัวล้านนี่หัวไม่เฮ้ยเซนมสลับน้ำมันนี่ฉันจะสนเมียดำอีกทักลีลาสิไปวันนี้เว้ยเฮ้ยเซเบ้ เฮ้ย
มุกอะไรอ่ะ
เดี๋ยวอะไรครับนี่คุณหลอกลวงคนดูป่ะเนี่ยฮะ
เขา เขาไม่รู้เรื่อง
เล่นอะไรนั่นกูบ้าง
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยคุณนุ้ย
นี่
นี่เรียกคำละมาใจเย็นดิ
นี่ผมถามหน่อยเลยมันมีอะไรที่มันทำให้คนทางบ้านเนี่ยหรือว่าผมเนี่ยเชื่อแล้วก็ทึ่งบ้างไหม
เชื่อ
อ่ามีไหมฮะมีไหมฮะ
มีไหม
ไฟคุณรู้จักไหม
อ้าวใครไม่รู้จักไฟก็บ้าแล้ว
อ่ะ
ใครโดนไฟเผา
ร้อนครับ
ร้อนไหมฮะ
มันก็ร้อนร้อน
ร้อนทุกคน
เดี๋ยวผมจะลองให้ดู
อ่ะ
ว่าเขาเนี่ยทนไฟได้
ไอเนี่ยไม่กลัวไฟ
ไฟเผาไฟลวกไฟอะไรไม่มีร้อน
สี่งวดไม่ได้จ่ายเขาหนีหัวซุกหัวซุน
ไฟไหนฮะ
ไฟอะไร
ไฟแนนซ์
ไอ้คนละไฟฮะคุณโป๊งเหน่งฮะ
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติมะอะอุมะอะอุมะอะอุ
เดี๋ยวเดี๋ยวคาถาเนี่ยบ้านเขาฟังรู้เรื่องไหมคาถาเรา
ไม่รู้เขาฟังไม่รู้แต่ผมทำให้เขาได้
อ๋อ
อ๋อคือพูดแค่ว่ากันไฟเหมือนกันเนอะ
ครับผม
ครับ
พุทธกัมโมนะเพพุทธธนกัมโมนะเพธนะกัมโม ยังไม่จบยังไม่จบ
แม่นชิบหายเลย ขึ้นไส้เลย
คาถาแรงอ่ะหนึ่งนิ้วผมจะเผาให้ดูชูนิ้วมา
อ่าดูดูเดี๋ยวเขาตั้งใจดูครับโป๊งเหน่งฮะ
เอานิ้วมาหนึ่งนิ้วยื่นไปอย่างเงี้ยอ่าคุณดูนะฮะ
อ่ะ อ่า นี่ครับ เฮ้ยน้ำมันลองสั่นเลยเหรอครับ
ดู
เฮ้ยเอ้าเฮ้ย
เฮ้ยทำไมเขาดับเร็วจังถ้าสองนิ้วนะ
เขา
สองนิ้ว
ได้ไหม
เดี๋ยวลองพูดได้แสดงประตูเด็กเกสเปอร์วันเอาสองนิ้วด้วยโอเค
No
ได้ครับ
อ๋อ
อ่า
โน่ภาษาเขาก็คือได้
อ๋อสองนิ้ว
บ้านเขาจะพูดกลับกันถ้า yes ไม่ได้ no ได้
อ๋อ
ลองลองถามใหม่ฮะถามใหม่
ถามใหม่ถามใหม่
พูดได้แสดงประตูเด็กเกสเปอร์วันอีกสองนิ้ว
อืม
เร็วๆเลยเร็วๆเลยเหมือนเป็นการดูถูกเขา มาเลย
อ๋อ
อ่ะสองนิ้ว
สองนิ้ว
yes
อ่ะขอขอดูขอดูว่าคุณเป็นหนึ่งฮะดูฮะ
โอเค two one two โอเคปึ้งโอเค ฟ้าถึงอย่างนี้
อย่าอย่า
เฮ้ยทำไมสีหน้าเป็นอย่างนั้นนะสีหน้าเขาเป็นอย่างนั้น
บ้านเขาเป็นอย่างนี้ทุกคน
อ๋อเขาเขาเขาแกล้ง
เฮ้ย ถ้าทำได้ทีนี้นะผมเชื่อ
อ่ะ
สี่นิ้ว
สี่นิ้ว
ครับผม
ห้านิ้วไปเลยดีกว่า
เฮ้ย
มัน
ห้านิ้วเลย
มันจะได้จบจบไปสักที
อ่าโอเค
ขอดู ฮะ
one one two three four five โอ้เด็ก
ไม่มึงถามกูหรือยังเนี่ยเนี่ยดูดูมันไหม้แล้วอะ
เอามาดิ
อะไรนะ
เอามือมาดิ
อ่า
เออยืมไหมเออ
ห้านิ้วเลยฮะเนี่ยคุณโป๊งเหน่งดูนะฮะห้านิ้วเลยฮะ
อ่า วันนี้คืออะไรใช่
อย่าบอก
อยู่ดิ
อย่าบอก
ฮะ
อย่าไป
เดี๋ยวเขาบอกเหยียบผมเหยียบผมคืออะไร
อะไรยี่บอม ยี่บอมเยอะไปอะไร
ภาษาแอฟริกากับภาษาไทยไม่เหมือนกันเข้าใจไหม
อ๋อ ภาษาแอฟริก อ๋อคุณไม่ได้อยู่บ้านเขาคุณไม่รู้เหรอครับ
โอ้โห
เอาอีกโชคๆเลย
อ่า
อ่ะลองดูยืดแบบนี้เอางี้
อ่าครับ
ไม่งั้นผมไม่เชื่อ
ยืดแบบนี้เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะจุดลาดจากนี่แล้วลงรามมานี่เลยให้มันไล่ลงมานี่เลย
อย่าง
ได้ไหมฮะได้ไหม
กล้องจะได้ดูทัน
โอเคโอเคฮะ
โอเค
อย่างนั้นนะครับ
ดูกุดิเสเดอัปเปอร์
เอออาบใช่ผมรู้ครับแต่ประกันชีวิตก็ไม่มีเลยนะ
อ้าวไม่เป็นไร
นี่หัวผมนะเนี่ย
อ่าคุณนุ้ยคุณนุ้ยคุณนุ้ยฮะคุณนุ้ย
คุณไม่เชื่อเหรอคุณไม่เชื่ออาจารย์เหรอ
ผมเชื่ออาจารย์ครับ
ลูกประคำก็มีอยู่นี่ใหญ่ขนาดนี้คุณกลัวอะไร
มันจะมากกว่าผมอีกอ่ะนี่มันง่ายง่าย
เอาจากแค่หัวไหล่ลงมาที่มือได้ไหมนั่นพอ
ไหลลงมาได้ได้ได้
ตอนนี้ก็ได้ครับอาจารย์ดูดูดู
อะ
เอาห้านิ้วพอผมอยากดูแค่ห้านิ้ว
ห้านิ้วอ่ะห้านิ้วอ่ะ
ได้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 
แต่ขอโชคโชคเต็มเต็ม
จะย่างไก่แล้วแล้วนี่ไม่ได้มีเป่าเป่ากรีดว่า
อะไรอ่ะคุณทำไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ลองดูครับลองดูครับ
ทำได้ครับใจเย็นดิ
เออ
อ่า นะ
แอร์มันแรงวะ
ไปเป่ามันก็แห้งเลยเพิ่มหน่อยที่คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยอ่ะ
อ้าวแห้ง
อะไรนะครับอาจารย์อ่านอ่านข่าวครับ
ครับผม
มือไม้สั่นหมด
เอาแฉะๆเลยจุ๊บๆ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ถามเขายังเขาให้เท่าไหร่วันนี้ คุ้มคุ้มไหมค่าอยู่ค่ายา อ่ะ
โอ้โห
แล้วเอามือไปตีโต๊ะทำไม
มันไม่ได้ตั้งใจเอาไปที่นี่เถอะหัวฉันจะพวกสักบาทกันโซ่ป้าฟันจะมาเสด็จเห็นนะไม่เสด็จมือจะมือให้เนี่ยจะมานี่มาที่นี่ทำเช่นมาทำมา โอเค
อะไร
เขาว่าอะไรฮะ
กูก็งง อยู่ๆก็ผมมาตกใจ
เอ้า
สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับจะหาความสนุกสนานรื่นเริงได้จากที่ไหนนะครับนั่นก็คือช่อง Right Comedy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม subscribe กดเลยครับกดเลยปะโทกดเลยดิเออไปละ บาย